ร้านดังที่เขามากันเนี่ยเขามีร้านไหนมาบ้างอยู่ตรงโซน TikTok เนี่ยค่ะที่งานเกษตรมอหาดใหญ่โซยให้แหลกเลย ไปเล่นกับระบบก่อน
มันเริ่มมีอาการเหมือนเดิมจะเป็นลม
อาการอะไร อาการอะไร
อยากกินไส้อะไรอยากทานไส้อะไร
อยากกินไส้ใจแขก
ไส้แห้ง
อุ๊ย
อันนี้จะเป็นข้าวโพด
อุ๊ย
corn
ค่ะ
coconut and sweet potato
ยา
ยาลองชิมดูค่ะถ้าไม่อร่อยไม่ต้องบอกใคร
ลองชิม อร่อยบอกต่อไม่อร่อยทุบเจ๊แข
ใช่ทำอร่อยยืนหนึ่งปอเต็กตึงยืนรอ
กไส้ ยืนรอ
อุ้ยฉาหน้าเขามากเลยอ่ะ คนบ้าเลยหน้าสวยสวยแม่อรพรรณค่ะขายจอปูฮอหมกปูนะคะใครที่มาเดินเที่ยวงานเกษตรมอนะคะอยู่หัดจากผู้ชายแป๊บนึง
สวย
เจอแม่อรพรรณนะคะอยู่ข้างๆร้านไข่หมึกนะคะของปรุงนะคะร้านขนมองแล้วก็ร้านแม่อรพรรณนะคะอยู่ติดๆกันเลยค่ะ1จังหวัด3อำเภอนะคะแม่อรพรรณอยู่สามพรานนะคะไข่หมึกอยู่ที่นครชัยศรีแล้วเราอยู่ที่กำแพงแส
เอ
น้
ย
โอ้ยไม่ต้องจับ
ดูค่ะ อร่อยมากก่อนจะผ่านไปร้านเจ๊แขกแวะร้านแม่อรพรรณก่อน ตอนนี้เราอยู่กันที่ร้านสุภชัยทอดมันค่ะร้านนี้เขาเป็นเจ้าถิ่นแดนใต้เราก็ต้องมากินหน่อยปะเขาทอด4กระทะ5โอ้ตายแล้วบ่งบอกถึงความปังว่าทอดมันเขาขายดิบขายดีขนาดไหนปะลองลูกใหญ่มากโอ้ my god โอ้ยร้อนมันร้อนมากเลยนะ โอ้ my god ดูใหญ่มาก เป็นทอดมันที่มีแกงถุงอ่ะการเจ้าถิ่นแดนใต้ไม่ทำให้ผิดหวัง โอ้ ทำถึง ไปกันต่ออยู่ต้นซอยเลยอ่ะเด่นเด่นไปสง่าเป็นร้านใครไปไม่ได้ปังเวอร์ค่ะ เวอร์สมชื่อคือแบบร้านสวยมากไฟอลังการมากแล้วคือฉันจะได้กินปะคนเยอะขนาดเนี้ยเอาจริงเคยกินแล้วเป็นเค้กไก่หยองที่อร่อยมากตอนแรกเอ้ยข้าวกับหวานจะเข้ากันได้ยังไงแต่มาลองค่ะมันเข้ากันโดยที่เราอาจจะคาดไม่ถึง ร้านถัดมามาต่อกันด้วยร้านหม้อแกงพ่อนนท์แม่เกดค่ะมีอยู่ฉันจะต้องกินฉันชอบมากไม่งั้นไม่ทันต้องรีบกินก่อนเดี๋ยวไม่ได้กินหม้อแกงไข่ฝอยทอง มาแล้วจ้าดูสิดูเนื้อดูเนื้อดูเนื้อ อร่อยมาก อันนี้มือสั่น หม้อแกงที่ถูกต้องมาลองค่ะอยากกินเค้กนี่เรายังไม่ได้กินข้าวสักอย่างเลยนะเราเอาหวานก่อนเลยนะร้านนี้นะคะชื่อว่าขนมนางซินเดี๋ยวจะมาดูว่าคนขายชื่อซินหรือเปล่าสวัสดีค่ะทำไมถึงชื่อขนมนางซิน อ๋อคุณแม่ชื่อซินสวัสดีค่ะ เอาอันนี้อันหนึ่งค่ะชีสเค้กน่ากินมากแล้วเขาทำสดใหม่จึงตึงตึงแล้วดูของดีทุกอย่าง อุ้ยดูอุ้ยดู เนื้อเนียนมากแม่ เนียนเหมือนหน้าคนขายเลยน่ารัก อุ้ย นุ่ม
ต้องจับ
เฮ้ยแค่เพิ่งเข้าปากอ่ะมันดี ดีมาก ดีมากๆ แต่ว่ามาเนี่ยระวังไม่ทันนะโคตรอร่อยอ่ะบูลลี่มาเป็นลูกอร่อยมากต้องมานะคะ ร้านขนมนางซิน กินขนมไปแล้ว รู้สึกหิวน้ำต้องเลมอนกินดีค่ะ ร้านนี้เท่านั้นเลมอนต้องให้เขา กินตั้งแต่นครปฐมยันหาดใหญ่งงนะ ของพี่เอาเลมอนอันนี้หนึ่งแก้ว น้ำที่อยู่ในโหลแบบเนี้ยยิ่งแบบกลิ่นแรงๆเอ้ยฮะช้างกระทืบโลโด่งไม่รู้ล้ม อันนี้สายรักสุขภาพมาแล้วครับผม โอ้ my gosh นี่ขนาดยังไม่คนนะโอ้โหดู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 ไม่อ้วนเอาเท่าไรไม่อ้วนเอาเท่าไร ขาดน้ำตาลไหมขาดน้ำ อร่อยว่ะอร่อยมากมันดีว่ะเรามาต่อกันด้วยร้านนี้ค่ะเป็นร้านที่คู่กับงานแฟร์ร้านนะร้านนี้เป็นงานที่เอ้ยร้านนี้เป็นคู่เอ้ย ร้านนี้เป็นร้านที่คู่กับงานแฟร์งานวัดงานต่างๆต้องมีร้านนี้ค่ะฉันเป็นคนชอบกินปลาหมึกเอาพาไปได้ปะเอาค่ะอุ๊ยนี่อุ๊ยพ่อค้ามาว่ะไม่ได้ว่ะกูต้องเอาเข้าเฟรมหน่อย
เอาจะชู่มาให้
เอาทิชชู่มาให้ด้วยอ่ะโอ้แต่ถ้าซับให้ด้วยมันจะเป็นอะไรที่ดีมากเลยอ่ะ
เอาทั้งอันเลยไหม พี่นกแถมผักเยอะๆแถมผักเยอะ
โอ้ยโอ้ยสุดยอดเอาจริงนะกินหมึกแบบเนี้ยที่แรกคือที่นี่อันนี้ไม่โกหกนะไม่ใช่จริง
ๆต่อหน้ากล้องหรือเปล่าเนี่ย
ไม่โกหกอันนี้เรื่องจริงเรื่องจริงเลยอุ้ยเขาหั่นมาให้ใจดีจังเลยอ่ะ
เดี๋ยวทุกคนจ้ะ
อ๋อเหรอ มันกรอบมากเลย
อยู่ใกล้ๆนี่ลุ้นไปด้วยว่าจะกรอบไหมวะกรอบไหมวะ
อร่อยอ่ะคุณนี่อร่อยมากใครไม่เคยลองแนะนำให้ลองมันดีจริงๆเว้ยถัดมาด้วยร้านนี้เลยไปที่ไหนก็มีแต่คนต่อคิวแล้วดูเขาขนมาค่ะแกน่ารักมากเอากลับบ้านเลยกินหมดแล้วถังก็เอาไปใช้ต่อได้ใส่สีทาบ้าน เดี๋ยวซื้อแบบถุงไปเติมก็ได้อันนี้หมดแล้วใช่ไหมอยากได้ feel แบบกินในถังเอาไปเติมค่ะเฮ้ยน่ารักมากเลยอ่ะกะเพรากรอบ หอมมาก เฮ้ยพี่มิกแล้วปะ กะเพราหนึ่งเดี๋ยวสั่งอันนี้เรามาต่อกันด้วยร้านนี้ขายดีจนปั้นไม่ทันแล้วน้องเอลเกียวเด้งจัมโบ้ดูค่ะเขาห่อกันสดๆหน้าร้านแบบนี้เลย10 บาทอันเท่านี้ไปค่ะอย่างนี้เลยค่ะช่างกล้องน้ำลายไหลอ่ะ หอมมาก โคตรเข้าอร่อยมาก10 บาทจุกๆไปกันต่อ กันด้วยร้านนี้ไก่ทอดแบบ จิ้นเบ้งๆกรอบๆกินแล้วแบบกรวบกราบแน่นอนวิงแซบค่ะขอบคุณค่ะ โอ้ my god แพ็กเกจน่ารักมาก Chicky Chicken หนังไก่ กรอบเกลียวเฮโบเต้ดีค่ะไปกันต่อร้านนี้เฉื่อยฉ่ำแฉะต้องไม่พลาดแล้วปะหนูดั้งเดิมน้ำราดเขาอะทำถึงมากดูสมชื่อค่ะฉ่ำแฉะ อร่อยทำถึงมาก ทุกอย่างมันลงตัว น้ำดีกล้วยดีแบบเขาใช้ของดีกินแล้วรู้เลยอร่อยไปต่อร้านถัดมาค่ะซาลาเปาทอดแม่รจนาร้านนี้เขาดังมาแต่ไหนแต่ไรแล้ว8ไส้เอา6ชิ้นค่ะพี่อุละคงประเทศไทยค่ะ
ที่นี่ประเทศไทยครับ
อุ้ยดูลูกใหญ่มากมาค่ะต้องจิ้มดิบหน่อย เฮ้ยดูได้อะหมูเขาที่เขาอร่อยมากแล้วคือแป้งเขาไม่อมน้ำมันนะจ๊ะใครไม่กินหมูก็มีไก่ใครไม่กินไก่ก็กินปลาใครไม่กินข้าวก็กินหวานค่ะ <laughs> มานะคะซาเปาทอดแม่รจนามีร้านเดียวในมอหาดใหญ่ปะต่อมาร้านนี้ค่ะร้านเพื่อนบ้านอยู่ใกล้ๆใกล้ๆแม่อรพรรณเลยค่ะไข่ปลาหมึกที่แท้ถูต้องหอมฟุ้ง โอ้โหดูสิดูความจุยซี่ของเขา สดกว่านี้เขาก็จะดำลงไปตกหมึกในทะเลเองแล้วนะคะช็อตนี้ฉันแพ้น้ำจิ้มซีฟู้ดมากโอ้ my god ถ้าเคยกินไข่หมึกที่ไหนผสมแป้งให้มากินที่นี่ค่ะไม่มีแป้งเลยไข่หมึกแท้ๆอร่อยมากหอมฟุ้งค่ะไข่ปลาหมึกรสบอกเลยว่าร้านเนี้ยฉันเล็งมาตั้งแต่ตอนตั้งร้านเห็นไก่ทอดแล้วแบบฉันจะต้องกินให้ได้ขนมจีนน้ำยาพริกแกงใต้อย่างนี้น่ากินมากเอาขนมจีน1ชุดค่ะ signature โอ้โหไม่เอาผักเอาอย่างนี้เลย ดูค่ะพริกแกงเขาคือพริกแกงใต้ที่ถูกต้อง ขนมจีนดีมากแล้วมากไปกว่านั้นคือเขามีไก่ทอดด้วยนะคะกินกับขนมจีนคือที่สุด ดีมากแม่ของแท้ แท้หนังไก่ดูฟังเสียงอ่ะ อร่อยมากหนังไก่ไม่เราคือแบบมันกรอบมันเป็นความกรอบแบบกรอบละมุนไม่ใช่กรอบแข็งกรอบละมุนนะจ๊ะร้านกะอ้อยไก่ทอดหาดใหญ่ แล้วคือเขาไม่ได้มีแค่ไก่ทอดขนมจีนก็มีจ้า ขอบคุณค่ะแล้วมาเจอกันที่งานเกษตรมอหาดใหญ่มหาวิทยาลัย สงขลานครินทร์นะจ๊ะ <laughs>